กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะ มาตามแรงอธิษฐานนะครับว่าถ้ามีบุญ จะได้กลับมาทำที่นี่อีกทีนะครับวันนี้ผมมาเจอพระอาจารย์เสียนะครับแห่งวัดตะเคียนทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
จ้ะ
วันนี้ มาคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้ยินเกียรติศัพท์คำร่ำลือของพระอาจารย์เสียนะครับว่าเป็น นักสักยันต์อีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาถามเรื่อง การสักยันต์ยาแดงคือยันอะไรแล้วพระอาจารย์เนี่ย เรียนมาอย่างไงครับเรื่องสักยันต์ก่อนอื่นครับพระอาจารย์สักยันต์ยังไงครับเริ่มสักยันต์เลย
เริ่มสักยันต์
ครับ
นะ ถ้าถามว่าเริ่มสักยันต์นี่เริ่มมาได้ประมาณสัก2 ปี
ครับ
เพราะว่าด้วยเราที่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่เป็นอาจารย์สักยันต์
ครับ
แล้วก็ไปเรียนมาแล้วคราวนี้ท่านก็บ่นว่าเรียนแล้วก็ไม่ทำ
ครับ
เรียนไปทำไมอย่างเงี้ย
เรียนจากนั้นพระอาจารย์เรียนเพื่อรู้อย่างเดียว
ใช่
ครับผม
เรียนไม่ทำแล้วเรียนทำไมท่านก็บอก
ครับ ครับ
ก็เลยมาเริ่มจับเข็ม
ครับ
เริ่มมาจับเข็มมาทวนตำรา
ครับ
สักไปตามตำราครูบาอาจารย์ท่านบอก
ช่วงใน2 ปีนี่เหรอครับพระอาจารย์
ประมาณ2 ปี
แล้วลูกศิษย์ลูกสารู้ได้ไงว่าพระอาจารย์สักยันต์เป็น
ก็ คงจะ เกี่ยวกับเรื่อง เรา เขียนตะกรุดเขียนอะไรด้วยประมาณนี้
ครับผม
จ้ะแล้วก็ไปมาหาสู่ครูบาอาจารย์บ่อย
ครับ
นะก็เลยเริ่มมีลูกศิษย์มาสักมั่งหรือบางทีครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ไกลพอคนไปหาท่านก็ไล่ให้มาสัก
ครับ
ว่ามีลูกศิษย์อยู่นี่
อ๋อ ทำไมไม่มาสักที่นี่
ใช่
ครับผม
ท่านก็ให้มาสักกับเราบ้างอะไรอยู่ประมาณนี้
ครับผม พระอาจารย์ครับยันตัวที่แบบว่าถ้ามาสำนักยันครูนี้ต้องสักอยู่แล้ว ยันครับยันครูของที่นี่คือยันอะไรครับ
ยันครูที่นี่คือยันมหาละรวย
ครับผม
เป็นยันมหาละรวยเป็นเมตตา
ครับผม
อันดับแรกเลย
มหาละรวยนี้เป็นยันกลางๆของทุกสำนักที่รู้จักกัน
ใช่จ้ะแต่ว่าของเรานี่เป็นมหารวยที่
ครับผม
จะบอกว่าไงมันเป็นยันที่เด่นในเรื่องเมตตาและครูบาอาจารย์
พระอาจารย์เติมยันตัวไหนไปมหาละรวยของพระอาจารย์เนี่ย
มาเป็นคงตำราเดิม
คงตังลาเดิม
จ้ะ
แต่ถือว่าโดดเด่นของที่นี่
ใช่เป็นเมตตา
ครับผมจากมหาละรวยเป็นอะไรต่อครับพระอาจารย์
ก็จะเป็นบัวพุทธเจ้าบัวบารมี30 ทัศบัวมกุฎพุทธเจ้า
ครับผม
แล้วก็จะเป็นมหาลาภใหญ่
ครับผม
แล้วก็น้อยก็จะเป็นปกติทั่วไป
ครับ พระอาจารย์เปิดสักแรกๆนี้ใครมาสักก่อนครับหรือลูกศิษย์ใกล้ชิด
จ้ะ ก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะจ๊ะโยม
ครับ
จ้ะลูกศิษย์ใกล้ชิดแล้วก็ ในช่วงหลังๆมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเมตตาหนุนดวง
เมตตาหนุนดวงใช้ตัวไหนสักครับ
เป็นหัวใจวาสนาหนุนดวงชะตา
นี่มีอยู่ในตำราเหมือนกัน
เป็นตำราที่ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ให้
ครับ
อย่างเงี้ยสักที่มือ
ครับ สักที่ท้องแขน
สัก ที่สันมือเนี่ย
สันมืออันนี้เป็นยันอะไรครับพระอาจารย์
ใช่ ยันหัวใจวาสนาหนุนดวงชะตา
ยันหัวใจวาสนาหนุนดวงชะตา
หนุนดวงชะตาเป็นเมตตาค้าขายด้วย
ครับ ครับ
ประมาณนี้
ครับ อ่ะ สักยาแดงมาตอนไหน
ยาแดงนี่เพิ่งจะเริ่มสักได้เมื่อ ประมาณปีที่แล้ว
ครับผม
ด้วยการแนะนำจากเพื่อน
ครับ
เพื่อนฝูงสำนักด้วยกัน
ครับผม
ว่ามันมียาของทางภาคเหนือที่เป็นยาเกี่ยวกับเมตตามหาเสน่ห์เป็นเมตตามหาลาภโชคลาภ
ตัวน้ำหมึกเลย
ใช่เป็นตัวน้ำหมึกเป็นยาแดง
ครับผม
ว่าเขาปรุงกันมาแล้ว
ครับ
ใช้ได้ไม่มีโทษ
ครับ
แล้วก็ด้วยความสนใจอยากลอง
ครับ
แล้วก็ลองไป ให้เขาบูชามาให้มาลองสักให้ลูกศิษย์ดู
ครับ
ก็ปรากฏว่าก็เป็นอย่างเขาว่าเป็นเมตตาเป็นโชคลาภค้าขาย
ครับ
นะ
ตัวยาแดงนี้เราสักเป็นตัวอักขระไม่กี่ตัว
ก็ถ้าตามวิธีของเขาของทาง สำนักเขามาเขาเรียกว่าจาดยา จาดยาคือสักเป็นจุดเป็นจุดสำคัญต่างๆก็คือเหมือนจิ้มหมึกแล้วก็จิ้มจาดมีวิธีทำ
จาดยา คือจิ้มไม่ได้จิ้มเป็นตัวสัตว์เป็นจุดๆเฉยๆ
ใช่
ครับ
แต่ว่าสำนักเขาก็บอกว่า จะสักเป็นยันของเราก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสักยันใหญ่มันเปลืองน้ำหมึก
ครับ <laughs> คืออ่ะน้ำหมึกยาแดงแพงขนาดไหนครับอาจารย์อย่างยกตัวอย่างในขวด อ่ะ นี่นะครับ ขวดขนาดนี้
ขวดนี้ก็หลายพันอยู่นะ
เท่าไหร่ครับอาจารย์
หลายพันอยู่
แค่นี้หลายพันพระอาจารย์ผสมให้เจือจางไหมหรือไม่ต้องไม่ได้
ใช่ ไม่ ก็ตามนี่เลย
ครับ
จ้ะก็คือถ้าสักหมดตามนี้ก็หมดเพราะว่า บางยาของเขาเนี่ย เขาจะทำปีต่อปีคือเสี่ยงทายบางปีได้แค่5
ครับ
ขวดบางปีได้แค่12 ขวดของสำนักเขา
ครับ อ่า
อยู่ที่เราจะทันยาอะไร
ครับ
เราจะทันยาอะไรนี่ก็จะมีหลายยาตัวนี้
อันนี้ยาแดง
เขาเรียกยาสุรสตรี
ยา
รัสตรี
สุรสตรี
ยาโชคลาภ
ครับผม นอกจากยาแดงแล้วมีอะไรไหมพระอาจารย์
ก็จะเป็นหมึกเป็นน้ำมันแหละ
พระอาจารย์แล้ว ยังกับหมดขวดนี้ก็หมดเลยหรือต้องรอ
ก็ต้องรอปีหน้าต้องรอว่าสำนักเขาเสี่ยงทายทำยาอะไร
ครับ
นะ
เอาอย่างนั้นคนรู้เขาก็จองกันหมดแล้วทีพระอาจารย์
ก็อย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ตามกำลังเราถ้าเรากำลังเยอะแล้วก็ สอบถามเขาจองก็เรื่อย
ครับผม
จองมาเก็บไว้
แล้วยานี้ใช้ได้ทั้งปีไหมพระอาจารย์หรือใช้ข้ามปีไหม
ใช้ได้ตลอด
ครับ
ใช้ได้ตลอดเพราะว่าปกติยาแดงนี่เราจะไม่ค่อยสักทั่วไปจะสักแค่เพราะไหว้ครู
ครับ อย่างผมมาวันปกตินี้ไม่ได้
ก็แทบจะไม่ได้เลย
แทบจะไม่ได้เลย
ใช่
เอาวันไหว้ครูก็ผ่านไปแล้วหรือยังครับ
ไหว้ครูปีนี้ตรงกับ 19-20 เมษาย
ครับผม
นลูกศิษย์ก็จะมาจะ19มาสักกันมาอะไรกัน
แต่ยาแดงนี่ได้จุดสองจุดเท่านั้น
ก็แล้วแต่ว่าตัวอาจารย์จะว่างสัก
ครับ ครับ
หรือเปล่า
ครับ
นะ
พระอาจารย์ นี่ยาแดงทำไมมีข้อห้าม ขนาดนี้เลยนะครับนี่พระอาจารย์ครับผู้สักยาแดงทำไมต้องมีข้อห้ามขนาดนี้ครับ
ตามสำนักเขาห้ามไว้ว่า ข้อห้าม ที่เป็นเรื่องของกินเนี่ยมันเป็นการหักล้างของอำนาจยาเพราะว่าเป็นเรื่องของคุณว่านคุณยาจะเสื่อมไป
อ๋อ คือที่เขาห้ามเนี่ย เฉพาะกลัวตัวยาเสื่อม
ใช่เพราะว่าเมื่อเรากินอาหารที่มันเป็นคุณแสลงล้างยาปุ๊บมันจะค่อยๆล้างยายามันจะค่อยเสื่อมไป
แสลง ครับผม
แต่มันไม่เป็นโทษเป็นบ้าบอเลยนะ
ครับอย่างเช่นก็คือห้ามกินเนื้อสุนัข
ห้ามกินเนื้อสุนัขลกวัวลกควาย
ลกวัวลกควายก็คือวัวน้อยควายน้อยที่ถ่ายนะนี่ห้ามกิน
ใช่ ห้ามเลยแล้วก็อย่างฟักแฟงน้ำเต้าเพราะพวกนี้ถ้าเป็นในเรื่องของหมอยาก็จะรู้กันว่ามันล้างยา
ครับผม ครับผม
กินแล้วมันจะล้างยาแล้วก็ เรื่องศีลข้อ3ผิดผัวผิดเมียชาวบ้านนี่เป็นมาตรฐาน
คือทำไมข้ออื่นเขาไม่ค่อยห้ามเท่าไหร่หรือข้อหุ่นมันเป็นวิถีชีวิต
ข้ออื่นมันก็เป็นวิถีชีวิตแต่ว่าถ้าข้อนี้ครูบาอาจารย์ว่าถ้าเสื่อมแล้วเสื่อมเลย คือเสื่อมจากความเป็นคนดีไปเลย
เสื่อมจากความเป็นคุมดีไปเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าใครก็รู้ว่าโอ้ยนี่เล่นผัวเล่นเมียชาวบ้านไอ้นี่เล่นเมียผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านเนี่ย
ครับ
นะเสื่อมศีลธรรม
ครับผม
นะเป็น
อันนี้ ข้อรักษาทั่วไปข้อห้ามทั่วไป
ข้ออ้างทั่วไปก็จะเกี่ยวกับเรื่องศีลนี่แหละ
เรื่องศีล
ใช่ใช่
อ๋อนี่นะครับทำให้คนมีศีลมากยิ่งขึ้นนะครับ
เรื่องศีล
ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ไม่ลบหลู่คุณของพระรัตนตรัย
ใช่เพราะว่าความขลังศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ของยันที่สัก เป็นการกล่าวคุณของพระรัตนตรัยเอาพระคุณของท่านมาคุ้มครอง คุณพระรัตนตรัยคุณบิดามารดา
คือในตัวยันเนี่ยไม่มีคาถาอื่นนอกจากคุณพระรัตนตรัยเป็นครับผม
ใช่ ใช่มันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะว่าพระคุณ
ครับผม
แล้วก็จะมาเป็น คุณบิดามารดาแล้วก็จะเป็น เรื่องฮิริโอตปะ
ครับ
คนที่สักไปแล้วให้เกรงกลัวบาปละอายบาป
เข้าใจผมมีแบบนี้เนี่ยผมไม่สักยันต์ผมว่าก็อยู่ได้ในชีวิต
ใช่ ความจริงมันไม่ต้องสักก็ได้ยัน
ครับ
เพราะมันเป็นแนวทางวิถีชีวิตอยู่แล้วแต่เพื่อความมั่นใจครูบาอาจารย์บอกว่าของ
ครับ
คนที่ แบบยังไงเขาเรียกว่าคนที่มีศรัทธาน้อยมีสติน้อย
ครับ
นะก็เลยจำเป็นต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
อย่างเป็นอักขระเลขยันต์ก็ดีไว้ระลึกนึกถึง
ครับ
นะว่า เราเป็นศิษย์มีครูบาอาจารย์แล้วนับถือครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้งที่ระลึก
ครับ
นะเวลาทำอะไรให้นึกถึงครูบาอาจารย์ก่อน
ครับ
นะเผื่อว่าเราจะไปทำไม่ดีไม่ร้าย ได้เห็นรอยสักสักยันต์ครูบาอาจารย์ฝากไว้
ครับ
ทำให้ดึงสติกลับมาทัน
อ๋อดึงสติกับท่านว่ามีของดีอยู่ในตัว
ใช่ ใช่ ดีดีที่เป็นคนดีที่รักษาศีล
ครับผม ครับ
นะของครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้อย่างนี้
ครับอาจารย์ครับ ค่าสักยันต์ของอาจารย์ยังไงครับ
ค่าสักยันต์ปกติทั่วไปถ้าที่นี่มาจะขึ้นยันครูก่อน
ครับ
นะยันครูก็จะขึ้นยันครู109 บาท
109 บาท
จ้ะ109 บาทส่วน แต่ละยันถ้าสักเป็นยันภาพก็ตามกำลังอาจจะเป็นภาพละ199 200แล้วแต่ยกเว้นว่ายันบังคับ ยันบังคับของสำนักที่เขาจะต้องมีค่าครูมีหัวหมูใบสีอะไรเงี้ย
ครับเอายันบังคับของสำนักคือยังไงครับ
ยันบังคับของที่นี่นะถ้าเป็นยันบังคับตามกำหนดครูก็จะมีหนุมานมหาปราบอย่างนี้
ครับ
ตัวมหาปราบก็ต้องมีหัวหมูใบสีเหล้าขาวด้วย
ครับ
เสือสมิงอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็ต้องมีของพวกนี้ติดด้วย
ครับ
ลิงลมบางตัวก็ต้องติดของกำหนดครูอย่างนี้
ครับ ของพระอาจารย์ของกำนนครูเขาให้ต้องมาวันที่สัก
ใช่ต้องมาวันที่สัก
ครับ
จ้ะ
มีคนมาสัก ตัวเหล่านี้เยอะไหมครับอาจารย์
น้อยที่จะสักให้นะของนี่ต้องดูที่คนด้วย
ครับ คืออยู่ๆผมเนี่ยตาสีตาสามาเนี่ยผมมีตังค์ผมจะสักไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อยังไม่ได้
ยังไงครับอาจารย์
อาจารย์บอกว่าต้องหนึ่งต้องมี ศรัทธาภาษาทะก่อนเคยพบเห็นหน้าเคยพบเจอมาก่อนในประมาณนี้
มาถึงนี้ถ้าจะมาได้ดุยๆนี้ไม่ได้ ครับ
เหมือนโบราณเหมือนครูบาอาจารย์โบราณท่านบอก ถ้ามาปุ๊บ จะได้ปั๊บเลยมันก็เหมือนไปซื้อของเซเว่น
ครับ
โบราณกว่าจะได้ ต้นสายวิชาครูบาอาจารย์บอกโอ้จะต้องไปช่วยเขา ทำสวนทำไร่กวาดมะพร้าวก่อนเพื่อดูศรัทธา
ครับผม
ดูศรัทธาคนจะมาสัก
ครับ
นะ
พระอาจารย์ครับในตัวยันเวลาพระอาจารย์มีคนมาสักเนี่ยมันมีคำสอนในพุทธศาสนาอะไรติดไปบ้างครับ
อ๋อมีเยอะเลยโยม
ยังไงครับพระอาจารย์
อย่างเช่นยกเช่นยันครูฉันเนี่ย
ครับผม
ยันครูนี่ก็จะเป็นปกติคือเป็นนะโมพุทธายะคือระลึกถึงพระพุทธเจ้า
พระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
ครับผม
แล้วส่วนยันด้านข้างประกอบด้านข้างจะลงด้วยว่าจรณะ
จารณะแปลว่า
จรณะก็คือด้วยความสวยงาม
ครับ
นะความสวยงามพระพุทธเจ้า
ครับ
ท่านทรงด้วยวิชาและจรณะ
ครับ
นะคือเราได้ไปแล้วเราต้องใช้ชีวิตให้มันดี
ครับ
นะเหมือนพระพุทธเจ้า
นี่คือความหมายในตัวยันที่เราสักลงไป
ใช่
ครับ
เพราะมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลย
ครับ
อย่างลงท้ายต่อท้ายด้วยเมตตาจิตตังพระอรหังเมตตาให้คนเราประกอบด้วยความเมตตาจิตเป็นเมตตาเป็นที่ตั้ง
เมตตาจิตตัง
พระอรหังเมตตาใช่
อาหลังเมตตา ก็อยู่ในตัวยัน
ใช่
ครับ
เนี่ยมันก็เป็นยันเมตตาเรียกว่าเป็นเมตตาชั้นสูงก็ได้
ครับ ครับ
นะของครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้
ครับ
ถึง
อาจารย์ครับไม่สักให้ใครบ้างครับ
ไม่สักให้ใครเหรอ
ครับ
หนึ่งที่ไม่สักให้เด็กที่ไม่ถึงอายุ 20นะ
ครับ
ถ้ายังเรียนอยู่ยังไม่สักให้เลย
ครับ
นะ นี่คืออันดับข้อแรกเลย
ครับ
นะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือ มีถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงนี่ก็จะผู้หญิงนี่จะต้องเป็นลูกศิษย์มาสักให้ถึงจะได้สัก
อ๋อมาให้พระอาจารย์สักไม่ได้
ไม่ได้
ไม่สัก มีผู้หญิงมาสักไหม
นะ ก็มีก็ต้องนัดบางทีเราก็ต้องนัด อาจารย์ฆราวาสใช่มาสักให้
ลูกศิษย์มาสักให้ ครับ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ข่าวมันดัง
ข่าวกำลังดังอยู่ครับผม
<laughs>
ซึ่งก่อนหน้านี้พระอาจารย์ก็ไม่ได้สัก
ก็ไม่ได้สัก
ครับผม
โดยมากก็จะเป็นเสกซะมากกว่า
ครับผม
เป็นเสกให้บางทีก็จะเป็นอาจารย์ฆราวาสพวกเพื่อนกันนัดมาใกล้แล้วก็นัดมาสัก
ครับ ครับ
หรือบางทีก็นัดไหว้ครูเลย
ให้มาสักวันไหว้ครูเลย
ไหว้ครูเลยเพราะว่าอาจารย์ฆราวาสเพื่อนพวกกันมา
ครับ ครับ
ให้เขาสักให้
อย่างกับวันไหว้ครูในปีนี้ก็มีพระทั้งพระทั้งฆราวาสที่เป็นพรรคพวกกัน
ใช่
มาช่วยกันสัก
จ้ะมาช่วยกันแต่นั่นจะเป็นวันที่ 19วันที่19ก็จะมาสักกันแล้วก็ตกเย็นก็
ครับ ครับ
สวดมนต์เย็นนิมนต์พระเจริญพุทธมนต์เย็นแล้วก็อาบน้ำมนต์ชำระ
ครับผม
มนต์ธรณีสาร
ครับผม ปีละครั้ง
<coughs> ปีละครั้ง
พระอาจารย์สักของพระอาจารย์แล้วของขึ้นไหม
<coughs> ถามว่าของขึ้นไหมมันก็มีบ้าง
ครับ
แต่โดยมากก็จะบอกว่า ให้ดำรงไว้ถึงสติ
ครับ
แค่ขนลุกขนพองก็พอแล้ว
ครับ
นะครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่าอย่างนี้
ครับ พระอาจารย์มีพระตำหนิไหมครับว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์
ถามว่ามีไหม มันก็เป็นสองแง่สองง่าม
ครับ
ถามว่ามีก็มี
ครับ
นะมีก็มีแต่ด้วย บางรูปพระมหาเถระบางรูปท่านก็เข้าใจ
ครับ
ว่าหนึ่งก็ถือว่าเป็นการสอนทางอ้อม นะ
เป็นการสอนธรรมทางอ้อม
ใช่ให้กับคนที่ยังศรัทธาไม่เยอะ
ครับ
นะศรัทธายังตั้งมั่นไม่เยอะ
ครับ
นะอย่างเช่นพวก เขาเรียกว่าพวกลูกที่ไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ก็ดี
ครับ
พวกอย่างเขาบอกกะเลวราชหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สักยันไว้เอาเครื่องระลึกไปเป็นเครื่องเตือนสติ
ครับ ครับ
นะครูบาอาจารย์ท่านจะบอกไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ทำตามครูบาอาจารย์เมื่อท่านฟังเหตุผลท่านก็เข้าใจ
ครับ
นะแต่ท่านก็บอกว่าอะไรที่ มันจะเป็นในทางเสื่อมในทางลบก็พยายามอย่าทำ
ครับ
แล้วก็พยายามทำได้เท่าที่ทำได้
ครับ
จ้ะแล้วต้องรักษาไว้ด้วยเพราะว่า
ครับ
พระพุทธศาสนาจะยืนด้วยไม้แก่นก็เป็นไปไม่ได้มันต้องมีกระพี้หุ้มด้วย
ครับ หลายคนบอกนะครับว่าเป็นกระพี้นะครับไม้แก่นนะครับอยู่ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีกระพี้แต่กระพี้สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้
ใช่
อย่างคุณเห็นผักบุ้งนะครับไม่มีแก่นอยู่ได้ แต่ถ้าไม้ต้นใหญ่ไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้อยู่ไม่ได้
ใช่เพราะว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติเปรียบท่านเป็นเหมือนไม้แก่น
ครับ ครับ
ท่านก็ดำรงไว้ซึ่งความแข็งแรงเราก็เป็นทางอ้อมเป็นกระพี้ช่วยรักษากันไว้
ครับผม
นะให้คนนั้นมีสติมากค่อยไปเรียน
ครับ
ไปปฏิบัติต่อไป
ครับผมพระอาจารย์ครับ ช่วงนี้พระอาจารย์สร้างวัตถุมงคลอย่างหนึ่งอธิบายฟังนิดหนึ่งว่าตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับพระอาจารย์
ช่วงนี้นะกำลังสร้าง พระผง
ครับผม
รุ่นหนึ่งนะคือพระปัจเจกพุทธเจ้า
ครับ ครับผม
นะ
พระอาจารย์ทำไมเลือกสร้างพระปัจเจกพุทธเจ้าครับพระอาจารย์จูที่จูนิดหนึ่งครับ
เพราะว่า ปราก